และนี่คือเรือบรรทุกหนักที่มหึมาและทรงพลังที่สุดในโลก ว่ากันว่ามันไม่ใช่แค่เรือธรรมดาธรรมดา แต่มันคือสัตว์ประหลาดแห่งการขนส่งในมหาสมุทร เพราะนี่คือ Blue Marlin สุดยอดเรือบรรทุกแห่งศตวรรษผู้ขนส่งทุกสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เจ้า Blue Marlin มันถูกสร้างขึ้นในปี 1999 โดยบริษัท CSBC Corporation ในประเทศไต้หวัน ออกแบบมาเพื่อขนส่งสิ่งของที่ใหญ่และหนักเกินกว่าที่เรือทั่วไปจะรับไหว เช่น แท่นขุดเจาะน้ำมัน โรงไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งเรือรบขนาดยักษ์ ด้วยความยาวถึง 224 เมตร และสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง 76,000 ตันเลยทีเดียว มันมาพร้อมกำลังขับมหาศาลถึง 17,365 แรงม้า และทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 13 นอต หรือ 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมมันยังมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยให้สามารถขนส่งของหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ที่น่าทึ่งคือ มันมีคุณสมบัติสุดเจ๋งที่สามารถจมตัวเองลงไปในน้ำ ใช่แล้วครับ Blue Marlin มันสามารถปรับระดับตัวเรือให้ต่ำลงจนดาดฟ้าของมันจมอยู่ใต้น้ำได้ จากนั้นก็สามารถให้ของที่ต้องการขนส่งเช่นแท่นขุดเจาะน้ำมันลอยเข้ามาอยู่บนเรือได้เลย แล้วจึงสูบน้ำออกเพื่อให้ตัวเรือลอยขึ้นมาใหม่ คราวนี้ของที่อยู่บนดาดฟ้าก็พร้อมเดินทางสู่จุดหมายปลายทาง และที่พีคกว่านั้น มันเคยผ่านภารกิจสุดโหดขนส่งเรือ USS Cole ซึ่งเป็นเรือพิฆาตของกองทัพเรือสหรัฐที่ถูกโจมตีในปี 2000 Blue Marlin รับหน้าที่แบกเรือรบขนาดมหึมา และนำมันกลับไปซ่อมที่อเมริกาได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้มันยังเคยแบกแท่นขุดเจาะน้ำมันขนาดยักษ์และโครงการทางวิศวกรรมที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงทั่วโลกมาแล้วนับไม่ถ้วน ด้วยความสามารถระดับนี้ทำให้มันกลายเป็นเรือบรรทุกที่ทรงพลังที่สุดในโลกนั่นเอง